ชู้ตั้งหลายแต่น่ารักตัวเล็กตัวสเปคเล็กกินใจพี่กูไม่เจ้าชู้แค่เป็นทุกอยู่ข้างกายไม่ใช่แบบนั้นพี่ไม่ใช่คนแบบนั้นนะเรื่องจริงไม่ใช่ในฝันครับขอถามเธออีกสักครั้งนะก็ได้แต่ขาด
ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับชาวเอกูซ่าทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กับ อี พี ที่สองนะครับซันพาเที่ยวนะครับเราวันนี้เราจะไปดูหมู่บ้านร้างกันนะครับดูดิครับ โอ้ยามรปภไม่มีนะครับนี่ครับเราไปดูว่าจะมีคนอยู่หรือเปล่านะครับถ้าไม่มีก็ ถือว่าได้อยู่นะครับบรรยากาศน่ากลัวอยู่เดี๋ยวเราพาไปทัวร์นะครับว่ามันจะเป็นไงนะนี่ ตอนนี้หายใจไม่ออกนะครับขี่มาหลายกิโลนะครับตอนนี้เหนื่อยมากนะครับเราก็ได้เชิญแขกรับเชิญพิเศษนะครับเราเชิญคุณเติ้ลมานะครับ
อยู่ไหนวะเนี่ยโอเค แยกจุ๊บไป
ก็นั่นแหละครับ เราเชิญมาวันนี้สามคนนะครับให้มาเป็นเพื่อนนะครับตอนนั้นมาสองคนไม่กล้านะครับหวั่นนะครับเดี๋ยวเราไปดูเลยว่ามันจะเป็นยังไงนะ
เข้าไปถึงหน้าซอยอย่างเงี้ย
นี่ครับเดี๋ยวเราไปเลยนะ
ร้อนชิบหาย
มันจะมีคนอยู่หรือเปล่า ไอ้เติ้ลว่ามีปะ ไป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 
มีอะไรวะ
ว่ามีคนปะ ว่ามีอยู่แหละไอ้เจ้ามันต้องมีแหละนะ เยี่ยม เสียวไอ้เจ้า
นิดหน่อยนะโอ้โหเหี้ย โอ้โห
โอ้โห สวัสดีครับ
โอ้โหสัน
ขวาซ้ายไปทางไหน
มึงจะมีไปทางซ้ายเหรอไปทางขวาดิ
ขวา
โอ้โหสัน
โอ้โห
ไหนเนี่ย
โอ้ เหี้ย
บ้านบ้านอย่างสวยอ่ะ
ไม่มีใครอยู่หรอวะ
ถ้าจะบอกนะว่าขี่ออกอ่ะ ก็ขี่ออกใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะ
ไม่ทำไม เหมือนเรากำลังขี่วนเข้าเข้านู่นใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะ โอ้ยอ่ะไม่กวนเหรอวะ
ว่าวนเข้าอ๋อ ไม่เข้าด้วย
เอาเฮ้ยเอาเฮ้ย
ที่อะไรเนี่ย
มันไม่มีอะไรเลยเหรอวะ
กูก็นึกว่าเข้ามาหมด
ไม่มีอะไรเลยอ่ะ
กูนึกว่าจะเข้ามาแล้วหมู่บ้านมันน่ากลัวอะไรเงี้ย
เออที่ไหนได้
แม่งหมู่บ้านมีอยู่ไม่กี่หลังเอง
งั้นเราลองไปอีกทางหนึ่งตามกูมาลองไปอีกทางหนึ่งปะ
ทางไหนอ่ะ
เนี่ยทางนี้ทางนี้ ไอ้เหี้ยแม่ง
จริงๆเลย
เหี้ยแต่ แต่หมู่บ้านไม่มีคนอยู่เลยผู้คน
เออ
ไม่ ไม่มีใครอยู่เลยอ่ะ เหี้ย
เกินไป บ้านยังสวยอ่ะ
คิดสภาพตอนมาตอนกลางคืนดิเหี้ย
เออ
ฮะ
ถ้ามาตอนกลางคืนอะโคตรน่ากลัว
น่ากลัวดิ
เออ บ้านมีอยู่ไม่กี่หลังเอง
บ้านมีอยู่ไม่กี่หลังแต่แต่ศาลโคตรใหญ่อ่ะดูดิบ้านไม่มีคนเลยน่ะ ไอ้เหี้ย เฮ้ย คนไหนคิวเลยไอ้เหี้ย
โคตรน่ากลัวเลยอ่ะ
ดูไม่มีคนเลย
ไม่มีคนเลยอ่ะ
ใจหายเลย
ลองเปิดดิ
เข้าไปแล้วอาจจะเจอคนก็ได้นะ
เหี้ยเฮ้ยเฮ้ยที่นั่งเลยเฮ้ยทางนี้มันน่าลองไปทางนี้ดูดิ
ไปก็เฮียมันมีที่ไหนอะเนี่ย มันมีทางที่ไหนเนี่ย
อุ้ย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  มองมองเข้าไปข้างในไม่มีอะไรเลย
เฮียรีบถอยรถเลย
เดี๋ยวข้างในไม่มีอะไรเลยมึงดูดิดูข้างในดิ โอ้โห
มาเพื่ออะไรเนี่ย
เพียงกันท่องเที่ยวไปหาวัดแล้วกันไอ้เหี้ย
มาเพื่ออะไรเนี่ย อ่ะวันนี้เรามาเพื่ออะไรกัน
เดี๋ยวไม่มีอะไรเลยดูดิแต่แต่ก็น่ากลัวอยู่ จอดหน้าหน้า
วัด
เนี่ย ก็ คือเราเข้าไปแล้วครับตอนแรกเรามาตอนแรกเราก็คิดว่ามันมีใหญ่กว่านี้นะครับแต่แม่งไม่มีอะไรเลยอะทุกคนก็คือ อืม เฮียอะไรก็น่ากลัวจริงทุกคนหลอนจริงถ้ามาตอนกลางคืนนะอืมแต่ตอนนี้ผมมาตอนเช้าไงผมหวั่นไงอืมมาตอนคืนไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเรา พาไปดูวัดก็ได้ครับวัดแถวๆเนี้ยวัดริมน้ำอ่ะ พาไปท่องเที่ยวในวัดแล้วกันนะครับแถวเนี้ยวัดเยอะ
กูอยากวัดกับมึงอ่ะ
เอาเฮ้ย เดี๋ยวเราไปดูวัดกันนะครับตอนนี้เรามาดูผีแล้วไม่มีเลยเฮ้ยแต่ก็อาจจะมีแค่ตัวปลาก่อนปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเค หมู่บ้านนี้โคตรล้างอ่ะท่านผู้ชมไม่เชื่อล้างจริง น่ากลัวหวั่นเลย แล้วผมพาไปดูอีกที่นะครับยังไม่ปิดคลิปแค่นี้หรอกแม่งช้าเกินไปว่ะ เราไปดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงไป
แต่ที่จะบอกเร็วเกินไปนะ
เดี๋ยวเราไปเลยนะครับเดี๋ยวเราจะลองไปดูศาลาธรรมนะว่าเปิดไหมถ้าไม่เปิดก็ นั่นแหละครับเดี๋ยวพาไปที่อื่นนะเดี๋ยวผมพาไปทัวร์นะครับคลิปนี้ไป
ต้องปิดคลิปไหมเนี่ย
หยุดดิ ไอ้ต้น นี่แหละที่เรามองไปเห็นบ้านร้างอ่ะนี่แหละศาลาธรรม
กูเบรกเอียดเลยเหี้ย
บ้านร้างไงตอนที่เราไปอ่ะเออเนี่ยมันเชื่อมต่อกับบ้านร้าง
อุ้ยน่ากลัวจริงแต่เข้าไม่ได้น่ะเขาปิดประตูไว้แล้ว
หญิงหยางเราต้องเข้าไปเออหญิงหยางนี่ไง
เฮ้ยไอโบมีโบป่ะ
ไม่มีป้าป้ากลับกลับเข้าไม่ได้
ลองไปครึ่งทางกูไม่เคยไปตรงหน้าประตูเลยลองไปดูอ่ะ
กูกลัวนะเนี่ย
กูกลัว
ไป
โคตรหวานเลยอ่ะ
เนี่ยเรามาเรามา
หวาดไหนอ่ะ
เรามากับหญิงหยางเนี่ยมึงดูเสื้อหญิงหยางเนี่ย
ไอ้เต้นเตรียมเลี้ยวนะเว้ยไปไปไปเตรียมเลี้ยวเตรียมเลี้ยว
ไอโบอยู่มันน่ะ ไม่มีไอโบแต่เมเฮ่
ไอ้พวก อุ้ยอุ้ยอุ้ยเชี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
นี่ศาลาทำจริงวะเนี่ย
ศาลาทำล้างไอ้เชี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยกูเห็นใครวะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยรีบเลี้ยวเลย
ไอ้เหี้ยกูเห็น
จากไรอ่ะไอ้เหี้ย
ไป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  ไอ้เหี้ย ไอ้นั่นแล้วนะ
จากไรอ่ะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยสัตว์แม่งเลี้ยวก่อนเพื่อนเลย
ไอ้เหี้ย
ไอ้ไอ้เต้ยขับรถตามมาแล้ว
ไอ้เหี้ยสัตว์ไอ้ตั้นตั้น ไอ้เหี้ยศาลาทำงั้นไปวัดหลวงปู่สวงดีกว่า นี่แหละพาไปวัดหลวงปู่สวงใกล้ๆอยู่บ้านเราเลย
โคตรน่ากลัวเลยเฮีย
ไอ้เหี้ยกูไม่มาแล้วไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า
กูยังถ่ายอยู่นะไปละ
ไอ้เหี้ยไปแล้วจ้า
<laughs> ไม่พูดอะไรหน่อยเหรอ
เออใกล้ๆถึงแล้วไงเออ
<laughs>
เหี้ยโคตรเปรี้ยวอ่ะวันเนี้ยเหี้ย
เออ
ไหว้พระทำบุญ
ต้องมาถือกล้องให้มึงโอเค
นี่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 วัดนี้ป่ะ ไหว้พระทำบุญหน่อย
ไปไหว้พระไหว้พระทำบุญกันนะฮะ ค่าจอดเยสเซฟเยสเซฟ
เออ
<laughs> ลานจอดรถอยู่ตรง
ไหนร้านจอดรถ
ไม่ใช่ไม่ใช่ของลูกศิษย์เลย
เด็กอะไรวะ อย่างนี้แหละไปไปไหว้หลวงปู่สวงตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปไหว้กันนะครับ เราไปไหว้พระกัน
กูเคยมาแล้วนี่หว่าลืม มานานแล้ว นะครับ
ถอดถุงมือก่อน
ยังสร้างอยู่เลยนี่
อืม
นู่นไงกำลังสร้างไอ้เหี้ยเจดีย์ใหญ่
ร้อนนะเนี่ยสันเพื่อน
เรามาไหว้พระกันนะครับวันนี้เป็นคนดีทั้งวันนะไปหาผีผีไม่เจอมาหาพระดิ
ไม่รู้สึกร้อนเหรอวะ
ร้อน
อืม
เข้าวัดอะ
มึงไม่รู้สึกเหรอ่ะ
โอ้โหกูไม่ได้บาปไอ้สัตว์เอา
โรคพี่น้องกำเริบปะเนี่ย
เข้ากล้องดิเฮ้ยเข้ากล้องดิเฮ้ย
ระวังโรคพี่น้องกำเริบนะ แดดร้อนๆเนี่ยระวังนะ <laughs>
นอนชักเลยนะ
อืม แม่งนอนชักคาวัดเลยเนี่ย
เราต้องใส่เงินของเราแต่มือ
ไม่มีตังค์อ่ะ
กูก็ไม่มีเงินนะ
อ๋อ
มีห้าบาท ใส่ใส่ด้วยกันนะสามคนมาจับ
<laughs>
เออ
กู
เนี่ยจับจับผมด้วยอ่ะ
อ่ะอ่ะ
ปั๊บ เอาทูบไป
เออ ไม่หลุดไปด้วย
ว่างเป็นหนึ่งไม้ว่ะ
อืม
เอ้ย
อันหนึ่งไม้พอดี
ยี่สิบสาม
สิบสามว่ะ ไปเต้น
เออแล้วจะไปดูที่ไหน
มันจะมีสมุดบอกอยู่ไป
เหรอ
สั่น
อืม
นี่ครับคุณเต้นสั่นแล้ว
สิบเก้า
ไป เอากล้องมา เอ้ยได้แล้ววะน่ะ
ยี่สิบหก เอ๊ะใช่ปะ
ยี่สิบหกยี่สิบหก
เออ
แค่ยี่สิบหกไปเดี๋ยวเราไปดู ก็เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนก็วันนี้เราก็พาไปดูผีแต่ผีก็ไม่มีนะครับเราก็เลยมาวัดนะครับมาทำบุญนะ เนี่ยครับวัดที่ผมมาทำบุญเดี๋ยวเราก็ต้องขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ
อืม
เจอกัน อี พี ที่สามไปละ